Brinca! Ahí vaya! Todo el mundo! Let me see you jump!
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับข้อสอบ9วิชาสามัญนะครับข้อที่ 20 ข้อนี้มูลค่า 4 คะแนนนะครับในปี 57อย่างงนะครับไอ้นี่คือพี่ขยายมาจากข้างบนนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเหมือนคลิปที่แล้วที่เขียนข้างๆไม่ได้เนาะข้อนี้นะครับถ้าใครทำตรงๆเนี่ย น่าจะนานพอสมควรอยู่นะครับข้อนี้พี่จะพาทำแบบ สำหรับคนที่เข้าใจจริงๆเนาะคือตัวนี้ข้อนี้เป็นข้อที่แบบจะให้น้องได้ฝึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ฝึกทักษะจริงๆครับก็ตามสไตล์ของ9วิชาสามัญเนาะก็คือมันเป็นข้อสอบเพิ่มทักษะนะครับให้น้องเตรียมพร้อมในการไปเจอข้อสอบแพทหนึ่งในอนาคตนะ <laughs> โอเคนะครับเรามาดูประเด็นแรกกันก่อนแล้วกันเนาะ เขาบอกว่า ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับครูกำหนดไว้ว่าผู้ที่จะได้เกรด A ต้อง สอบให้ได้คะแนนอยู่ในกลุ่มคะแนนสูงสุด 10% ถ้าผลการสอบของนักเรียน 80 คนน้องครับอันแรกเลย 80 คนนี่คืออะไรเอ่ย N ใช่ปะอ่าฮะเราได้ N เท่ากับ 80 ครับ โอเคไหมจบแล้วนะตัวแรกนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าโดยที่เปอร์เซ็นต์ไทที่ 20 ของคะแนนนักเรียนทั้งหมดเท่ากับ 50.5 ครับเปอร์เซ็นต์ไทที่ 20 แล้วก็คะแนนต่ำสุดนะครับที่นักเรียนจะได้เกรด A คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไทคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับข้อใด ทีนี้น้องครับฟังพี่ทีละประเด็นนะ เขาบอกว่าคนที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ยมีอยู่ 10% น้องนึกภาพดูนะครับอันนี้พี่ขอเขียนเป็นเส้นจำนวนนะ อ่ะอันนี้คือ0ครับ ถึง100ใช่ไหม0ถึง100เนาะ0ถึง100ใช่ไหมครับเขาบอกว่ามีแค่10% 10% ที่จะได้ A นะครับ ฟึบ ตรงเนี้ยถึงเนี้ย 10% ถึงจะได้ A ถูกไหมทีนี้น้องครับเขาถามว่าคนที่ได้คะแนนต่ำสุดคะแนนต่ำสุดเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้ใช่ปะต้องอยู่พิกัดเปลี่ยนสีนะครับเดี๋ยวงง ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งการที่มันถามตรงนี้ครับตรงที่ต่ำสุดของ 10% เนี่ยเอาง่ายๆเลยคือคิดง่ายๆครับทั้งหมดคือ100ครับตรงนี้10แสดงว่าที่เหลือเท่าไหร่เอ่ย90ใช่ปะ สรุปครับข้อนี้เขาถามหาตำแหน่งตรงเนี้ย แปลว่าเขาถามหาเปอร์เซ็นต์ไทที่90โอเคเนาะ ประเด็นแรกจบแล้วนะสรุปนะครับสรุปอีกทีหนึ่งโจทย์เขาถามหาเปอร์เซ็นต์ไทที่90เท่ากับเท่าไหร่ โอเค นะครับทีนี้มาดูกันต่อแล้วกัน เรารู้อะไรบ้างเอ่ยเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ไทที่20เนี่ยเท่ากับ 50.5 ถ้าน้องสังเกตดีๆครับในคลิป ไม่แน่ใจว่า คลิปที่พี่สอนหรือเปล่าวะลืมนะครับคลิปสอนเนื้อหาบาง EP ที่ EP ที่3เฮ้ย2นะครับ2 <laughs> โทษทีนะครับเริ่มจำคลิปตัวเองไม่ได้แล้ว <laughs> ก็ถ้าน้องจำได้ไหมว่าเนี่ยไอ้ 50.5 ครับมันเท่ากับขอบบนของชั้นเนี้ยพอดีใช่ไหม เท่ากับขอบบนของชั้นนี้พอดีเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าสิ้นสุดที่ชั้นเนี้ยครับเดี๋ยวพี่ขีดเส้นให้เนาะ สิ้นสุดที่ชั้นเนี้ยครับ มีมูลค่า 20% โอเคเปล่าก็เปอร์เซ็นต์ไทที่ 20 ไง ก็คือเปอร์เซ็นต์ไทที่ 20 ก็คือตั้งแต่0นะครับ จนถึง 20 เนี่ย ก็คือตรงเนี้ย แสดงว่าแค่เนี้ย20 แสดงว่าที่เหลือเท่าไหร่เอ่ย 80 ทีนี้ ถ้าน้องคนไหนครับ จะไปตั้งสมการยากๆอย่างเงี้ยมันยากนะครับ มันปวดหัว เขาให้ n มาแล้วคือ 80 น้องครับ ทบทวนความรู้ตอนม.ต้นหน่อยไหม เทียบบัญญัติไตรยางศ์เป็นไหมเอ่ย เอ้ย คิดอย่างนี้เลยครับ ก็เราอยากรู้ว่า 20% คือเท่าไหร่ใช่ไหมน้องครับ 20% เนี่ยคือเอา 6 บวกกับ x ใช่ปะ ถ้าเรารู้ว่า 20% คือเท่าไหร่ครับ เราก็จะได้ค่า x ออกมา อันนี้โอเค โอเคไหมเข้าใจตรงกันนะ อีกรอบนะครับ คือเรารู้ว่าไอ้2ตัวนี้ครับรวมกัน 20%ทีเนี้ยเรารู้ว่า n ก็คือ 80 นะครับ ทั้งหมดคือ 80 20% ของ 80 คือเท่าไหร่ พอรู้ปุ๊บครับ เราก็เอา 6 ลบออกใช่ปะจะได้แต่ค่า x โอเคนะ พร้อมกันนะ อ่ะครับ ขั้นแรกเลยคือเราพูดถึงเปอร์เซ็นต์ใช่ปะเราจะหาค่าครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเปอร์เซ็นต์ตั้งก็คือ 100% ครับ เท่ากับ 80 คน ดังนั้น 20% เท่ากับกี่คนใช่ไหม วิธีการคือเอา 20 ครับ คูณ 80 ครับ แล้วก็หารด้วย 100 เนาะ นี่คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตอน อุ้ยไม่ใช่ม.ต้นดิ ประถมปะวะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทีนี้ตัดทอนได้ปะเอา0ตัดครับ ง่ายๆเลย เฮ้ย 82 เป็น 16 น้องครับ 20% คือ 16 ครับ ไอเนี่ย 16 มันเกิดจาก 6 บวกกับ x ใช่ปะ เนี่ย ไอ2ตัวเนี้ยครับ คือ 20% หรือก็คือ 16 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น x คือเท่าไหร่เอ่ย x คือ 10 โอเคปะ อีกรอบนะครับ ก็คือ 16 เนี่ยมันเกิดจากเอา 6 ครับบวกกับ x เนาะ ก็คือ 2 ตัวนี้นะครับ 2 ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้น x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 10 ได้มา 1 ตัวแล้ว ทีนี้ คำถามคือมันมีวิธีที่แบบไม่ต้องหาตัวที่เหลือได้ไหม ก็ได้ครับ เพราะว่าน้องรู้ใช่ไหมว่า n เนี่ยเท่ากับ 80 แปลว่าทั้งหมดเนี่ยบวกกันมีค่าเท่ากับ 80 ครับ น้องจับทั้งหมดบวกกันเลยก็ได้ครับ แล้วเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ โอเค เอาแบบไหนดี หรือจะหาใน 80ถ้างั้นเอาง่ายๆแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวพี่พาหาเลยแล้วกันเนาะ ก็ก้อนนี้เท่ากับ 16 ใช่ปะมาตั้งบวกกันครับ 16 เนาะ 18 ครับ 25 10 แล้วก็ 3 ครับ โอเค8 กับ 6 เป็น 20เป็น 14 เนาะ 14 บวก 5 เป็น 19 นะครับ 19 บวก 3 เป็น 22 เนาะ 2 3 4 5 6 7 ครับ 72เฮ้ย เลขทั้งหมดเนี่ยคือ 72 ครับ พี่ยังไม่นับ y ใช่ไหม แสดงว่าค่า y เท่าไหร่เอ่ย ทั้งหมด 80 ครับ เลขทั้งหมดรวมกัน 72 ขาด y ตัวเดียวครับ y เท่ากับ 8 เนี่ย เห็นปะ คือถ้าน้องเข้าใจครับ รูปแบบเนี่ย มันจะทำให้เราหา x กับหา y ได้เร็วมากนะครับ ไม่งั้นน้องต้องไปเสียเวลาหาค่อนข้างจะเยอะเนาะ อันนี้คือวิธีที่เร็วที่สุดเลยในการหา x กับ y ทีนี้น้องมีตัวแปรครบหมดแล้วอะ จริงๆพี่อยากจะถ้าน้องคนไหนอยากลองนะครับเขาให้หาเปอร์เซ็นต์ที่90ใช่ไหมแล้วน้องมีความถี่ครบทุกชั้นครับ ถ้าเกิดน้องลองเชื่อพี่สักนิดนึงเนาะไหนๆก็เหมือนพี่พาทำครึ่งหนึ่งแล้วกันน้องลองกด pause ครับแล้วน้องทำเองที่เหลือ เพื่อหาเปอร์เซ็นต์ที่90ว่าน้องจะหาถูกไหมซึ่งเนื้อหาของการหาเปอร์เซ็นต์ที่90นะครับก็คืออยู่ในคลิป EP ที่2ของสถิติเนาะที่เป็นเนื้อหานะครับก็ลองทำดูนะครับ เนาะเดี๋ยวพี่จะให้เวลานะครับน้องกด pause ไว้เลย <laughs> ก็จริงๆนะฝากนิดนึงนะครับอยากให้เรากด pause ทำดูนะครับจะได้คล่องนะครับ เนาะถือว่าส่วนนี้ไม่ยากครับเห็นปะส่วนที่ยากคือการหา x กับหา y เนาะทีนี้ครับ ใครที่ลองทำดูแล้วเนาะเรามาเช็คคำตอบดูครับว่ามันถูกหรือเปล่า x เป็น10เนาะแล้วก็ y เป็น8ครับทีนี้น้องครับ ใครที่พี่อยากจะให้ลองทำอ่ะเพราะว่าปกติน้องจะหาความถี่สะสมเรียงกันอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้น้องครับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่90ลองมาคำนวณก่อนแล้วกันเนาะ เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่90ครับสูตรคือ r ส่วน100ใช่ปะคูณกับ n ซึ่ง r ของเราคือ80ครับส่วน100 n เอ้ยโทษทีไม่ใช่ <laughs> r คือ90โทษที แล้วก็คูณ n ครับคือ80เนาะ ก็0ตัด0ครับ0ตัด0เหลือ9กับ8ครับ9 8เป็น ท่อง9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตำแหน่งที่72ใช่ไหมครับ72ไม่ใช่คำตอบหลายคนแบบดราม่าแบบเอ้ยพี่72ไม่มี choice มีแต่ 72.75 ไม่ใช่ครับอันนี้มันคือตำแหน่งครับลูกใจเย็นเนาะตำแหน่งนะครับตำแหน่ง ทีนี้ครับใช่ครับน้องต้องหาความถี่สะสมใช่ปะความถี่สะสมแต่อย่างที่บอกครับ คือ9สามัญมันออกแบบให้ถ้าน้องทำตรงๆครับ มันก็ทำได้ครับแต่ว่าถามว่ามันนานไหมมันก็นานแต่ถ้าเกิดน้องมีไหวพริบนิดนึงสังเกตครับเมื่อกี้ที่พี่พาทำใช่ป่ะคือส่วนเนี้ย 20% และส่วนเนี้ยครับคือ 80% ใช่ป่ะ ทีเนี้ยโจทย์ข้อนี้ครับมันพูดถึงเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่90แสดงว่ามันน่าจะอยู่ล่างๆใช่ป่ะเพราะฉะนั้นครับข้อนี้พี่จะพาเราทำแบบนี้เนาะอาจจะพิสดารนิดนึงครับคือเหมือนในEP ที่แล้วไงที่พี่พาเรียงจากล่างขึ้นบนนะครับ เนาะน้องรู้ใช่ไหมว่าความถี่สะสมชั้นล่างสุดครับมันต้องมีค่าเท่ากับ n ใช่ป่ะก็คือ80ใช่ไหมครับถูกปะทีนี้เราทำย้อนกลับนะ80ลบ3ครับเหลือ77 77ลบ8เหลือ69ครับสังเกตว่า72มันอยู่ชั้นไหนเอ่ย เนี่ยชั้นเนี้ยถึงแค่69ใช่ปะแสดงว่า70ถึง77ครับอยู่ชั้นนี้เพราะฉะนั้นเราจะวงชั้นนี้ไว้นะ เห็นนะได้ชั้นแล้วนะ ได้ชั้นแล้วนะครับ ฟึบโอเค ทีนี้พอได้ชั้นปุ๊บอย่าลืมครับอะไรต่อนะเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่90เท่ากับ L บวก I ครับในวงเล็บ R ส่วน100คูณ N เนาะลบกับซิกมา FL ส่วนด้วย FM ฟึบ ชิบหายไม่พอ เอาไงดีวะโอเค L ครับคือขอบล่างของชั้นที่เราเลือกใช่ปะในที่นี้ก็คือเท่าไหร่ครับ 80 80.5 เนาะ 80.5 นะครับ แล้วก็บวกกับ I ครับ I ก็ง่ายๆเลย 81ถึง90 ครับ น้องนับเลขเอาก็ได้ครับ 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 เนาะ 10 ตัวนะครับ ก็ I มีค่าเท่ากับ 10 ครับ คือความกว้างเนาะ อ้าว เขียนพอไหมเนาะ ไอ้นี่ครับหามาแล้วเนาะคือ 72 ครับ 72 ทวนความจำเนาะ ลบกับ sigma FL คือความถี่สะสมของชั้นที่ต่ำกว่าครับ ก็คือ 69 ฟึบ และสุดท้ายครับ ส่วนด้วย FM FM คือความถี่ธรรมดาใช่ปะก็คือ 8 อ่าฮะ ทีนี้ครับ สุดท้ายแล้ว72ลบ69เนี่ยมันได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 3ปะ3คูณ10 เป็น 30 ส่วน 8 เนาะ ไม่พอ <laughs> ไม่พอทำไงดีวะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ขอโทษนะครับ คือมันไม่พอ อ่ะฟึบอ่ะต่อแล้วกันต่อข้างบนเนาะ พี่ขอแยกคิดครับ30 ส่วน 8 เนี่ย ถ้าน้องจะหารเลยก็ได้ครับ แต่ว่าเลขมันเยอะไปครับ แนะนำให้ตัดทอนก่อนก็ได้ครับ อันนี้ตาม step พี่เนาะ ก็ 2 4 8 ครับ 2 15 เป็น 30 เนาะ ก็เอา 15 หาร 4 ครับ จะง่ายกว่า ใช่ปะเลขก็น้อยกว่าเนาะ 4 3 12 ครับ เหลือ 3 เนาะ ใส่จุดเติม 0 ครับ 4 7 28 ครับ เหลือ 2 ครับ เติม 0 4 5 20 แสดงว่าข้างหลังคือ 3.75 ครับ ก็จะเป็น 80.5 บวกกับ 3.75 เนาะ บวกกันได้อะไรเอ่ย ไม่พออีกแล้ว เอามาฝั่งนี้แล้วกัน <laughs> ถ้าเกิดใครบวกไม่คล่องครับ แนะนำว่าตั้งอย่างนี้เลยเนาะ 80.5 ครับ บวกกับ 3.75 อ่ะ บวกครับ บวกกันได้ 5 เป็น 2 ทด 1 เนาะ 3 เป็น 4 ครับ ข้อนี้ตอบ 84.25 นะครับ yes ตอบข้อ 4 ครับ ข้อนี้มูลค่า 4 คะแนนเห็นปะ เรามาวิเคราะห์กันดูเนาะ ข้อนี้ยากตรงไหนนะครับ ก็อย่างที่พี่บอกไปก็คือว่ามันยากตรงนี่ไง ใช่ปะตรงนี้ครับ ถ้าน้องรู้ทริคเห็นปะสังเกตว่าเขาใจดีมากครับ เขาให้มาเท่ากับขอบบน ซึ่งเป็นเทคนิคที่พี่สอนเราไปแล้วเนาะ ในส่วนของเนื้อหานะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นไอตัวเปอร์เซ็นต์ที่พี่ว่าครับ แล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาจะง่ายกว่าในการหา x กับ y แล้วพอได้ x กับ y ปุ๊บที่เหลือก็ไม่ยาก น้องแค่ทำตามขั้นตอนปกติ ไอตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ใครไม่ทันก็น้องก็ไปกด pause แล้วก็ค่อยๆทำครับ ก็คือ พี่ทำโจทย์มา ถ้าพูดถึงก็น่าจะเยอะกว่าพวกเราเนาะ พี่ไม่กล้าพูดว่าทำมาเยอะมากครับ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ขยันขนาดนั้น แต่ว่าพี่ว่าพี่ทำเยอะกว่าเรานะครับ มันก็จะมีเทคนิคการคิดที่เร็วกว่านิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าไอ้ส่วนเนี้ยน้องคำนวณเองได้ คือถ้าอะไรมันเร็วไปพี่ขออภัยด้วยนะครับ ก็ส่วนไหนที่พี่คิดว่าน้องสามารถคำนวณเองได้นะพี่ก็อยากจะปล่อยให้เราลองคำนวณเองครับ อย่าพึ่งพี่มากเนาะ แต่ว่าส่วนไหนที่มันแบบต้องใช้ความเข้าใจ ต้องใช้ความเข้าใจมากๆเนี่ย พี่ก็จะพยายามช้าๆให้เราอยู่นะครับ มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่าง หรือจะฝากข้อความไว้ที่ Facebook Fanpage ก็ได้ครับ ผมยินดี รับคำติชมทุกอย่างนะครับ ก็อย่าด่าพ่อพี่ก็พอ <laughs> ล้อเล่น ครับสุดท้ายนี้ก็ ข้อนี้มันก็ค่อนข้างจะยากนะเอาไว้เป็นข้อเดียวแล้วกันครับ มันไม่ง่ายเหมือนไอ้สี่ข้อที่ EP ที่แล้วเนาะงั้นก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย